คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้เป็นการพูดคุยถึงประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์อย่างมากณขณะนี้ครับโดยเฉพาะในเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจท่านเปาเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดที่มีการแชร์เรื่องราวความรักสุดซับซ้อนของหญิงสาวคนหนึ่งที่แอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคนในเวลาเดียวกันซึ่งมีความเกี่ยวพันกันอย่างยุ่งเหยิงโดยในวันนี้ครับทางรายการได้มีการเชิญผู้เสียหายทั้งสองฝั่งมาร่วมพูดคุยไม่ว่าจะเป็นคุณเจนซึ่งเธอเป็นภรรยาหลวงของทหารหนุ่มและคุณเป๋อคู่หมั้นของหญิงสาวที่เป็นมือที่สามเริ่มต้นรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยสอบถามทางฝั่งของคุณเจนก่อนนะครับถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวโดยคุณเจนเธอเล่าว่าเธอคบหากับสามีซึ่งมียศเป็นนายสิบมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นประมาณชั้นม สอง รวมระยะเวลาที่คบหากันมานานถึงสิบสามปีโดยสามีเนี่ยเริ่มจากการเป็นทหารเกณฑ์ก่อนที่เขาจะสอบติดนายสิบทั้งคู่ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดเวลาที่ผ่านมาสามีทำตัวตามปกติกลับบ้านเกือบทุกอาทิตย์เมื่อมีเวลาว่างไม่เคยมีพฤติกรรมที่ทำให้เธอระแคะระคายว่าถูกนอกใจคุณเจนเล่านะครับว่าจุดเริ่มต้นของความผิดปกติเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อสามีถูกสั่งลงโทษทางวินัยและถูกส่งตัวไปช่วยราชการสนับสนุนที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยสามีอ้างกับเจนว่าเขาต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าต้องเข้าป่าเพื่อนำกระสุนไปส่งให้กับทหารที่กำลังรบกันอยู่และก็มีการแจ้งว่าจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือทำให้ไม่สามารถติดต่อได้ซึ่งเจนเธอก็หลงเชื่อและรู้สึกเป็นห่วงสามีอย่างมากกลัวว่าสามีของเธอจะได้รับอันตรายหรือถูกยิงเพราะสามีบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดต่อมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนสามีของเธอเริ่มขาดการติดต่อไปโซเชียลมีเดียก็ไม่มีการเคลื่อนไหวและมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเจนยอมรับว่าช่วงเดือนตุลาคมก่อนหน้านั้นทั้งคู่มีปากเสียงกันบ้างเนื่องจากความห่างไกลและเจนต้องเลี้ยงลูกคนเดียวทำให้ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจสามีเท่าที่ควรซึ่งสามีของเธอก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอ้างว่างานยุ่งและมีเวลาให้น้อยลงจนกระทั่งช่วงวันลอยกระทงสามีบอกว่าจะต้องเข้าป่าและหายตัวไปประมาณสิบกว่าวันก่อนจะติดต่อกลับมาคุยกับลูกเพียงสั้นๆแล้วก็บอกว่าจะต้องกลับเข้าป่าอีกครั้ง ความผิดปกติเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเจนสามารถล็อกอินเข้า เฟซบุ๊ก ของสามีได้และพบว่าในวันที่สองธันวาคมสามีมีการออนไลน์แต่ไม่ยอมทักหาลูกหาเมียจนกระทั่งวันที่สามธันวาคมสามีโทรมาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเจนซึ่งไม่เข้าใจสาเหตุจึงตัดสินใจขับรถจากจังหวัดเลยพร้อมกับลูกน้อยวัยสองขวบมุ่งหน้าไปหาสามีที่อุบลราชธานี โดยไปถึงในช่วงดึกแต่สามีกลับแสดงท่าทีไม่พอใจและไล่เธอกลับไปโดยสามีออกมาเจอลูกเพียงครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วอ้างว่าต้องรีบกลับเข้าค่ายเพื่อเตรียมตัวเข้าป่าในตอนเช้ามืดทำให้เจนจำใจต้องขับรถพาลูกกลับบ้านทันทีด้วยความเหนื่อยล้าและเสียใจ หลังจากกลับมาเจนเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของสามีจึงปรึกษากับเพื่อนซึ่งเพื่อนตั้งข้อสังเกตว่าสามีอาจจะมีโทรศัพท์อีกเครื่องเจนเธอจึงตัดสินใจขับรถพาลูกไปที่อุบลราชธานีอีกครั้งในวันที่ห้าธันวาคมซึ่งตรงกับวันพ่อเมื่อไปถึงที่กองร้อยเพื่อนทหารกลับบอกความจริงว่าสามีไม่ได้เข้าป่าหรือไปรบที่ไหนตามที่อ้างแต่จริงๆแล้วสามีได้ลาพักเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมและหายตัวไปโดยที่ไม่มีใครติดต่อได้วินาทีนั้นเจนรู้สึกเสียใจและหมดแรงเพราะรู้ความจริงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสามีของเธอโกหกเรื่องการไปรบเพื่อไปอยู่กับผู้หญิงอื่นพี่หนุ่มกรรชัยครับถามถึงจุดที่ทำให้เจนจับได้แบบคาหนังคาเขาจนเล่าว่ามีพลเมืองดีซึ่งสงสารลูกของเธอส่งข้อมูลมาให้ทางแชทเป็นภาพจาก ไอ จี หลุมหรือบัญชีอินสตาแกรมลับที่สามีสร้างขึ้นเพื่อลงรูปคู่และแท็กหากับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อสมมุติว่าเอ๋โดยในภาพมีการแสดงความรักกันอย่างเปิดเผยไม่เกรงใจทะเบียนสมรสเมื่อเจนเห็นภาพเหล่านั้นก็รู้สึกเสียใจอย่างมากเพราะเธอทำหน้าที่ภรรยาและแม่อย่างดีที่สุดอยู่บ้านเลี้ยงลูกและทำสวนยางหาเงินเลี้ยงครอบครัวโดยที่สามีไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูเลยซ้ำเธอยังเป็นฝ่ายโอนเงินให้กับสามีด้วยซ้ำหลังจากทราบเรื่องเจนตัดสินใจไปเช่าห้องพักรายเดือนที่อุบลราชธานีเพื่อดักรอเจอสามีจนกระทั่งวันหนึ่งเธอไปดักรออยู่ที่หน้ากองร้อยในช่วงเช้าและได้เจอกับสามีจริงๆแต่เธอยังทำหน้านิ่งเหมือนไม่รู้เรื่องราวการนอกใจเพราะกลัวว่าถ้าโวยวายไปจะไม่ได้ข้อมูลอะไรสามีก็ยังคงโกหกว่าไม่มีใครมีแค่คนคุยในขณะเดียวกันทางเพื่อนของเจนได้ช่วยกันสืบหาข้อมูลของผู้หญิงที่ชื่อเอ๋จนพบว่าเอ๋เองก็มีพันธะอยู่แล้วและไม่ใช่แค่คนเดียวเจนจึงได้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อของเป๋อซึ่งเป็นคู่หมั้นของเอ๋และตัดสินใจโทรไปถามว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเป๋อจึงตอบกลับมาว่ารู้จักดีและเล่าความจริงสุดช็อกให้กับเธอฟังพี่หนุ่มกรรชัยครับจึงหันมาคุยกับเป๋อซึ่งเขานั่งอยู่ในรายการด้วยเป๋อเล่าว่าตนเองเป็นคู่หมั้นของเอ๋คบหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรู้จักกันผ่านเพื่อนเป๋อยอมรับว่าตอนแรกที่จีบเอ๋เพราะว่าตนเองรู้สึกเจียมตัวเพราะเอ๋เป็นคนสวยหน้าตาดีส่วนตนเป็นคนธรรมดาแต่สุดท้ายก็จีบติดและคบหากันหลังจากคบกันได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเป๋อก็ได้รับรู้ความจริงจากรุ่นน้องว่าเอ๋มีผู้พันนายทหารยศพันโทอายุห้าสิบกว่าเป็นคนเลี้ยงดูและสร้างบ้านให้อยู่แล้วเมื่อเป๋อถามไปตรงๆเอ๋ก็ยอมรับและยื่นคำขาดว่าถ้ารับได้ก็อยู่ต่อถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันด้วยความรักทำให้เป๋อยอมรับสถานะนี้และอยู่กินกับเอ๋ต่อไปโดยทำหน้าที่คอยดูแล และขับรถรับส่งเอไปหาผู้พัน เป๋อเล่าว่าผู้พันเคยจับได้ว่าเอคบกับเป๋อเพราะเป๋อเอารูปคู่ขึ้นหน้าปก เฟซบุ๊ก ทำให้ผู้พันโกรธและถอยห่างไปช่วงหนึ่งช่วงนั้นเอจึงให้เป๋อพาพ่อแม่มาสู่ขอและมั่นหมายกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หกสี่ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะเป๋อเล่าต่อว่านอกจากผู้พันแล้วเอเองยังมีผู้ชายอีกคนเป็นตำรวจยศผู้การอายุห้าสิบกว่าเช่นกันซึ่งเอก็คบซ้อนเข้ามาอีกเป๋อรู้เรื่องนี้เพราะแอบเห็นข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาขณะที่ขับรถไปส่งเอซึ่งเอก็สารภาพและบอกว่าขอมีเพิ่มอีกคนได้ไหมเป๋อก็จอมยอมอีกครั้งสรุปแล้วเอมีสามีและคนคุยรวมกันถึงสามคนคือผู้พันผู้การและเป๋อโดยเป๋อทำหน้าที่เป็นคนขับรถพาเอไปส่งให้กับบรรดาพี่ๆเหล่านั้นตามวาระโอกาสโดยเอจะสับรางไปหาคนนั้นทีคนนี้ทีและมักจะอ้างกับเป๋อว่าไปหาพี่หรือไปหาอ้ายซึ่งเป๋อก็รู้ดีว่าหมายถึงใครแต่เลือกที่จะเงียบเพื่อรักษาความสัมพันธ์จนกระทั่งล่าสุดตัวละครที่สี่ก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นก็คือจ่าจานสามีของเจนเปิดเล่าว่าช่วงหลังเนี่ยเอ๋เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอีกครั้งเริ่มหาเรื่องทะเลาะและมักจะหายออกจากบ้านไปนานเป็นสัปดาห์จากเดิมที่เคยไปหาผู้พันแค่ หนึ่งถึงสอง วันช่วงวันลอยกระทงเอ๋ก็จะอ้างว่าจะไปกับพี่ตำรวจแต่เป๋อมารู้ความจริงภายหลังว่าเอ๋แอบไปเที่ยวกับจ่าจานโดยเป๋อจับพิรุธได้จากภาพถ่ายในงานวันเกิดเพื่อนของเอ๋ที่เอ๋ยืนจับแขนผู้ชายคนหนึ่งเมื่อเปิดถามเอ๋ก็อ้างว่าผู้ชายคนนั้นจ่าจานเป็นเกย์แต่ความจริงก็ถูกเปิดเผยเมื่อมีพลเมืองดีส่งรูปมาให้เป๋อดูเป็นรูปที่เขาจับมือกันเป๋อสังเกตเห็นนาฬิกาสีทองที่ข้อมือขวาซึ่งตรงกับนาฬิกาของผู้ชายในรูปงานวันเกิดที่เออ้างว่าเนี่ยคนนี้เป็นเกย์ทำให้เป๋อมั่นใจว่าคนนี้คือชู้รักคนใหม่ไม่ใช่เกย์อย่างที่ถูกหลอกนอกจากนี้ยังมีหลักฐานเด็ดคือผ้าห่มดูดวิญญาณสีดำซึ่งเป็นผ้าห่มที่เป๋อเห็นพัสดุมาส่งที่บ้านโดยเออ้างว่าพี่ผู้พันซื้อให้สำหรับไปแคมปิ้งแต่ต่อมาพบว่าผ้าห่มผืนนี้ไปปรากฏอยู่ในภาพถ่ายขณะที่เอไปเที่ยวแคมปิ้งกับจ่าจานพี่หนุ่มกรรชัยครับถามย้ำถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้ว่าสรุปแล้วเอมีผู้ชายในสังกัดถึงสี่คนคือหนึ่งผู้พันสายเปย์คนแรกสองเป๋อซึ่งเป็นคู่มั่นและคนขับรถสามผู้การตำรวจและสี่จ่าจานสามีของเจนโดยที่ผู้ชายแต่ละคนอาจจะรู้หรือไม่รู้เรื่องของกันและกันในระดับที่ต่างกันไปเป๋อบอกว่าผู้พันน่าจะรู้เรื่องเป๋อแต่ไม่รู้เรื่องผู้การส่วนผู้การก็น่าจะไม่รู้เรื่องใครเลยและจ่าจานก็น่าจะเพิ่งเข้ามารู้เรื่องที่หลังเป๋อบอกนะครับว่าที่ผ่านมาตนยอมทุกอย่างเพราะรักเอ๋มากแม้กระทั่งขับรถไปส่งเอ๋ ให้ไปนอนกับผู้ชายคนอื่นแล้วตัวเองก็นั่งรอหรือกลับมารอที่บ้านโดยเอมักจะบอกว่าเนี่ยเงินน่ะมันสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเธอแต่ครั้งนี้เป๋อรู้สึกว่ามันเกินขีดจำกัดเพราะเอไล่เป๋อออกจากบ้านและแสดงออกชัดเจนว่าหมดใจเป๋อจึงตัดสินใจว่าครั้งนี้จะขอจบความสัมพันธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับไปอีกแล้วและฝากบอกจ่าจานให้ดูแลเอต่อไปแทนตน ขณะที่ทางด้านของเจนครับเธอยืนยันว่าหลังจากได้ข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดเธอตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะฟ้องหย่าสามีและจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเอในฐานะชู้โดยมีทนายพัฒน์เข้ามาให้คำปรึกษาทางกฎหมายซึ่งทนายพัฒน์ระบุว่ากรณีนี้เจนสามารถฟ้องหย่าและเรียกค่าทดแทนได้ทั้งจากสามีและหญิงชู้รวมถึงสิทธิ์ในการปกครองบุตรส่วนเรื่องวินัยทหารเจนยืนยันว่าจะดำเนินการร้องเรียนให้ถึงที่สุดแม้สามีจะต้องถูกออกจากราชการเธอก็ยอมรับได้เพราะเธอต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและลูกในช่วงท้ายรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยถามถึงความรู้สึกของเป๋อที่มีต่อเอ๋เป๋อบอกว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้วและขอถอยออกมาเพื่อให้เอ๋ได้ไปใช้ชีวิตตามที่ต้องการส่วนเรื่องที่เอ๋เคยโพสต์แซะเจนในโซเชียลมีเดียเป๋อบอกว่าเห็นแล้วและก็รู้สึกว่าเอ๋ทำเกินไปที่ไปหัวเราะเยาะเย้ยครอบครัวคนอื่นทั้งที่ตัวเองเป็นคนสร้างปัญหา อย่างไรก็ตามครับบทสรุปเรื่องราวในวันนี้คือเจนภรรยาหลวงประกาศเดินหน้าฟ้องหย่าและเอาผิดทางวินัยของสามีพร้อมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยส่วนเป๋อคู่มั่นสาย support ตัดสินใจเลิกราและถอยออกมาจากวงจรความรักหลายเศร้านี้ปล่อยให้เอ๋และจ่าจานไปเผชิญผลของการกระทำกันเองโดยพี่หนุ่มกรรชัยได้ฝากทิ้งท้ายเตือนสติผู้ที่คิดจะนอกใจคู่ครองว่าให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างที่สุดท้ายแล้วความลับไม่มีในโลกและต้องจบลงด้วยความสูญเสียของทุกฝ่าย